เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวันนี้กับรอบค่ำนะครับข่าวแรกมากันที่เรื่องของเอริค เทนฮากกันก่อนกับรายงานของเดอะมิเรอร์โดยจากรายงานเปิดเผยว่าหากแมนยูไนเต็ดจะแยกทางกับเอริค เทนฮากต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับกุนซือรายนี้มากกว่าสิบห้าล้านปอนด์เลยครับด้วยกับสถานการณ์ตำแหน่งกุนซือของเอริค เทนฮากณเวลานี้ต้องบอกว่าเริ่มสั่นคลอนขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับจากผลงานการเล่นของทัพปีศาจแดงในซีซั่นนี้ที่ไม่ค่อยสู้ดีนักซึ่งปัจจุบันบ่อนรับพนันถูกกฎหมายเจ้าดังของอังกฤษก็ยกให้เป็นเต็งสามซะด้วยนะครับกับกุนซือที่มีโอกาสโดนไล่ออกมากที่สุดณเวลานี้และตามข่าวล่าสุดแมนยูไนเต็ดก็ต้องใช้เงินมากกว่าสิบห้าล้านปอนด์ครับหากว่ามีการปลดเอริค เทนฮากออกจากตำแหน่งจริงซึ่งกับตัวเลขเงินชดเชยดังกล่าวนะครับก็ถือว่ามากที่สุดแล้วที่แมนยูไนเต็ดเคยไล่กุนซือออกเทียบเท่ากับโชเซ่ มูรินโญ่ที่ทางทัพปีศาจแดงปลดออกเมื่อปี สองพันสิบแปด ทั้งนี้หลังจากมีข่าวดังกล่าวหลุดออกมานะครับก็มีกลุ่มแฟนบอลออกมาคอมเมนต์กันสนุกเลยครับโดยฝ่ายที่อยากให้ไล่ออกนะก็บอกว่าแค่เงินสิบห้าล้านปอนด์ปัจจุบันนี้ก็ซื้อนักเตะจากทีมตกชั้นยังไม่ได้เลยครับจะเสียดายทำไมดีกว่าปล่อยให้กุนซือรายนี้ซื้อตัวผิดพลาดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับอย่างในเคสของเมสันเมาส์หรือว่าจะเป็นแอนโทนี่ซึ่งมีมูลค่าที่ผิดพลาดจากตลาดมากกว่าหกสิบล้านปอนด์ส่วนฝ่ายที่สนับสนุนนะครับก็บอกว่าการไล่โค้ชออกทุก สองถึงสาม ปีแบบนี้มันไม่ work หรอกโค้ชดีๆที่ไหนจะอยากมาคุมทีมครับตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือต้องสนับสนุนเอริค เทนฮากกันต่อไปและทุกคนเลยครับมีความเห็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเนาะมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับการแถลงยืนยันจากทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่างานวันจัดพิธีศพของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันจะมีการจัดอย่างเป็นทางการนะครับขึ้นที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นอกจากนี้สโมสรก็ได้ยืนยันนะครับว่าขบวนศพจะเคลื่อนผ่านสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อร่วมรำลึกถึงช่วงเวลาของเขากับสโมสรและก็เปิดโอกาสให้แฟนๆได้ร่วมอำลาตำนานของสโมสรเป็นครั้งสุดท้ายด้วยครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของคริสวีเลอร์นักข่าวจาก Daily Mail กับเรื่องของอารอนวันบิซาก้าโดยจากรายงานเผยว่าณตอนนี้แมนยูไนเต็ดขอชะลอการต่อสัญญาระยะยาวกับอารอนวันบิซาก้าออกไปก่อนครับและจะเลือกใช้ออปชั่นขยายสัญญาระยะสั้นออกไปก่อนหนึ่งปีหลังจากสัญญาปัจจุบันของตัวนักเตะน่าจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของอังเดรโอนาน่ากันบ้างกับรายงานของ Daily Mail เช่นเดิมโดยจากรายงานนะครับเผยว่าในตอนนี้อังเดรโอนาน่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่าเขาจะเข้าร่วมทีมชาติแคเมรูนไปเล่นรายการแอฟริกันเนชั่นคัพในช่วงต้นปีหน้าหรือไม่ครับมาที่ข่าวต่อไปยังอยู่กับรายงานของ Daily Mail นะครับโดยจากรายงานระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไล่พนักงานรายหนึ่งประจำสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดออกหนึ่งรายครับหลังจากพบความพยายามในการช่วยเหลือกลุ่มแฟนบอลกลุ่มหนึ่งที่พยายามลักลอบนำธงปาเลสไตน์เข้ามาสู่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ที่ผ่านมาครับมากันที่ข่าวต่อไปกับบทสัมภาษณ์ของคาเซมิโร่กองกลางคนสำคัญของทีมนะครับซึ่งตัวคาเซ่ได้ออกมายอมรับว่าเขามีความมุ่งมั่นจะยิงประตูให้กับทีมเพิ่มเติมครับหลังจากตอนนี้ทำไปแล้วสี่ประตูแต่ก็ดันมีอาการบาดเจ็บซะก่อนในช่วงเริ่มต้นซีซั่นนี้อย่างไรก็ตามเขาก็ยอมรับว่าเป้าหมายหลักของเขานะไม่ใช่เรื่องการยิงประตูแต่ขอให้ทีมเดินหน้าคว้าชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องก็พอครับโดยคาเซมิโร่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ก่อนลงสนามเจอกับนิวคาสเซิลว่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในเรื่องการจบสกอร์พวกเรากำลังทำงานอย่างหนักกันมากในเรื่องนี้ โดยเฉพาะกับลูกนิ่งเอริกแรมซี่โค้ชของทีมชุดใหญ่ทำงานหนักมากในเรื่องนี้จริงๆ เขาอยู่กับสโมสรแห่งนี้ก็เพราะเหตุผลนี้แหละ เขาสมควรได้รับเครดิตจากงานที่เขาทำและบ่งบอกว่าเราโจมตีคู่แข่งตรงไหนได้มากที่สุด ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่สตาฟโค้ชมีบทบาทสำคัญอย่างมาก แน่นอนว่าสถิติของผมในเรื่องการจบสกอร์ในซีซั่นนี้ซึ่งทำไปแล้ว สี่ ประตู มันมีความสำคัญไม่น้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผมที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับโดยเฉพาะ แต่ไม่ว่าผมจะสามารถช่วยอะไรทีมได้ก็สำคัญหมดนั่นแหละ ผมพยายามช่วยทีมตลอด และแน่นอนว่าเป้าหมายหลักของผมไม่ใช่เรื่องการยิงประตู ผมมีหน้าที่อื่นในสนาม อย่างไรก็ดีหากผมสามารถเข้าไปทำประตูจากลูกเซตพีซได้ มีส่วนร่วมกับทีมแบบนี้ได้ก็มีความหมายอย่างยิ่งต่อทีม อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราเหล่านักเตะจะยิงประตูได้ อย่างน้อยเราก็ต้องยกความดีความชอบให้กับสตาฟโค้ชบ้าง ซึ่งกลุ่มสตาฟโค้ชเหล่านี้ก็มีความสำคัญไม่น้อยเลยล่ะ มาที่ข่าวต่อไปครับกับบทสัมภาษณ์ของริโอเฟอร์ดินานด์อดีตตำนานกองหลังของทีม ซึ่งเขาได้ออกมายอมรับว่าเขามีข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือว่าจูดเบลลิงแฮมกองกลางตัวเก่งของสโมสรเรอัลมาดริดน่ะเคยปฏิเสธการเซ็นสัญญากับกองทัพปีศาจแดงเราเมื่อประมาณ สาม ซีซั่นก่อน เพราะว่าสโมสรไม่สามารถการันตีโอกาสลงสนามให้กับเจ้าตัวได้นั่นเองครับ โดยริโอเฟอร์ดินานด์ได้เปิดเผยเรื่องนี้ผ่านทางรายการ Why With Five ของเจ้าตัวทาง YouTube ว่าคุณรู้ไหมว่าผมได้ยินอะไรมาว่าจูดเบลลิงแฮมน่ะต้องการความมั่นใจในการเป็นตัวหลักในทีมชุดใหญ่ ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่สามารถการันตีสิ่งนั้นให้กับเขาได้นั่นคือสิ่งที่ผมได้ยินมาจากแหล่งข่าวที่ดีมากๆ เขาไม่ได้รับการรับรองว่าจะเป็นตัวหลักในทีมชุดใหญ่ได้ ซึ่งมันก็แบบว่าเขารู้ตัวเองดีว่าเขามีคุณค่ามากแค่ไหน แต่แน่นอนว่าณตอนนั้นสโมสรไม่สามารถการันตีให้เขาได้ เขารู้ตัวเองว่าเขาเก่งกาจมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็แค่ย้ายไปสโมสรอื่น เขาทำแบบนั้นและก็คงแบบว่าผมบอกคุณแล้วพวกคุณไม่เชื่อผมเอง เขาย้ายไปยังสโมสรเรอัลมาดริดในตอนนี้ และตอนนี้ก็ระเบิดฟอร์มสุดยอดออกมา มันน่าทึ่งมากจริงๆเรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากนะครับก่อนลงสนามเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเกมลีกคัพคืนนี้ด้วยกุนซือวัย ห้าสิบสอง นะครับได้ออกมาปลุกเร้าบรรดาลูกทีมว่าต้องลืมความเสียใจในเกมกับซิตี้ที่ผ่านมาพร้อมกับได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นในตัวลูกทีมอย่างเต็มที่เพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นที่บรรดานักเตะในทีมจะเผยศักยภาพที่แท้จริงออกมาครับโดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วทุกนัดมีเดิมพันที่สูงมากๆทุกคนที่สโมสรเจอความกดดันในทุกวันแต่ก็เป็นงานที่ท้าทายที่เราต้องรับมือกับมันให้ได้เกมนี้คืนนี้กับนิวคาสเซิลจะเป็นสิ่งเตือนใจว่าเราทำได้ดีมากแค่ไหนแล้วสำหรับการคว้าแชมป์เมื่อซีซั่นก่อนการจัดการของเราตลอดซีซั่นที่ผ่านมาก็แสดงเห็นถึงศักยภาพในช่วงเวลาที่สำคัญเราต้องการทำให้ดีที่สุดในทุกรายการนั่นแหละเรารู้ว่าการชูถ้วยคาราบาวคัพในซีซั่นก่อนมันรู้สึกดีมากแค่ไหนดังนั้นเราต้องการจะกลับไปที่เวมบลีย์อีกครั้งเพื่อป้องกันแชมป์รายการนี้นิวคาสเซิลคือคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งดังนั้นเราจะต้องโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาให้ได้และนี่คือฟุตบอลถ้วยดังนั้นเราจะไม่มีโอกาสแก้ตัวหากว่าเราพลาดโอกาสนี้ ก่อนที่เราจะพบกับแมนซิตี้เราชนะคู่แข่งมา สาม เกมติด พร้อมกับแสดงคาแรคเตอร์ออกมาในทุกนัด ดังนั้นผมก็เชื่อว่าเราได้พัฒนาขึ้นบ้างแล้ว ในตอนนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาแห่งการมานั่งเสียใจ ไม่มีใครมีความสุขกับความพ่ายแพ้หรอก โดยเฉพาะกับเกมดาร์บี้แมตช์แบบนี้ แต่ผลงานทั้งหลายที่เราทำได้ล้วนเกิดจากการมองไปข้างหน้าเท่านั้น เราไม่เคยดีใจกับชัยชนะนานเกินไป ดังนั้นเราจะไม่คิดถึงความพ่ายแพ้นานเกินไปเช่นกัน เราต้องมองไปข้างหน้าเสมอถึงแม้การออกสตาร์ทในซีซั่นนี้จะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ แต่ผมก็เชื่อมั่นในตัวลูกทีมผมทุกคน เพราะพวกเขานะมีทั้งความสามารถและทัศนคติที่เหมาะสมสำหรับเดินไปข้างหน้าและทิศทางที่ถูกต้องสำหรับในตอนนี้ผมเชื่อว่ามันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นที่เราจะแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมา ผมแน่ใจเลยว่าเรื่องนี้จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ฮาวกุนซือทีมคู่แข่งในคืนนี้อย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันบ้างนะครับที่ทางเอ็ดดี้ฮาวได้ออกมายืนกรานว่ากองทัพปีศาจแดงของเรายังคงเป็นทีมระดับท็อป แต่สำหรับเกมคืนนี้แล้วนิวคาสเซิลก็พร้อมจะสู้อย่างเต็มที่และอยากจะเอาชนะในเกมนี้ด้วยเช่นกันครับ โดยเอ็ดดี้ฮาวได้ให้สัมภาษณ์ก่อนลงสนามเจอกับกองทัพปีศาจแดงของเราว่า การแก้แค้นในรอบชิงที่ผ่านมาแน่นอนว่ามันไม่ใช่โฟกัสของผมในตอนนี้ อารมณ์ของเราคือการพยายามเตรียมพร้อมให้ดีที่สุดและเอาชนะเกมนัดนี้ให้ได้และเข้ารอบต่อไป ซึ่งผมก็ยังจำความรู้สึกได้อย่างแม่นยำตอนที่เราเข้าชิงเมื่อซีซั่นก่อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมระดับท็อปที่มีนักเตะระดับท็อปอยู่ในทีมหลายคน และนี่ก็คือหนึ่งในบททดสอบสำคัญของทุกทีมก็คือการที่คุณต้องตอบสนองกับช่วงเวลาขาลงของคุณ นี่คือสิ่งที่คุณต้องพยายามทำให้ได้เสมอเมื่อคุณอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการทีมสำหรับแมนยูไนเต็ดแล้วพวกเขาก็ได้ผลการแข่งขันที่ดีในช่วงหลังหลายเกมนะ เอาชนะเกมได้ในช่วงที่ผ่านมา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้คุณก็ต้องรู้ดีอยู่แล้วว่านี่คือเกมที่ยากขนาดไหน เมื่อคุณลงมาเล่นเกมฟุตบอลถ้วยดีกรีมันอาจจะลดลง แต่นี่คือเกมนัดเดียว ดังนั้นผมก็แน่ใจว่าทั้งสองทีมจะมีแรงกระตุ้นที่ดีที่อยากจะเอาชนะเกมนี้ให้ได้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม